สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ติ๋มพามาดูบ้านสวนเกษตรพร้อมที่ดินค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะมีทั้งหมด 25 ไร่นะคะ กับอีก 94 ตารางวาค่ะ ขายพร้อมบ้านนะคะ ซึ่งเป็นบ้านไม้สักนะคะ ทั้งหลังค่ะ เป็นบ้านเรือนไทยนะคะ นี่คือบรรยากาศ รอบๆบ้านนะคะ แปลงที่ดินนะคะ มีบ้านเรือนคนงานนะคะ 1 หลัง แล้วก็เรือนเพาะชำ เรือนสัตว์เลี้ยงนะคะ 2 หลังนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศน่าอยู่มากๆนะคะ ที่ดินนะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ เจ้าของนะคะได้ซื้อมา ทำแนวบ้านโคกหนองนา 3 ปีนะคะ เนื่องจากเป็นผู้หญิงนะคะ ดูแลไม่ไหว ซึ่งมีเนื้อที่เยอะมากนะคะ ถึง 25 ไร่ ก็เลยต้องการที่จะขายด่วนค่ะ ในแปลงที่ดินนะคะ ได้ปลูกผลไม้หรือปลูกพืชเศรษฐกิจไว้เยอะมากเลยนะคะ เต็มไร่เลยนะคะ เนี่ยค่ะ และนี่คือบริเวณในบ้านนะคะ เป็นบ้านไม้สักทั้งหลังเลยค่ะ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ 2 ห้องครัว 1 ห้องโถงค่ะ เป็นบ้านไม้สักนะคะ เป็นบ้านใหม่ไม่ใช่ไม้เก่านะคะ เป็นไม้ใหม่ได้นำมา สร้างบ้านนะคะ เป็นลักษณะ ทรงไทยออกโมเดิร์นนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ไฟฟ้าประปาพร้อมมากๆนะคะ ที่ดินแปลงนี้โฉนดก็พร้อมนะคะ ทุกอย่างนะคะ ทางเจ้าของ ยกให้หมดเลยนะคะ ในบ้านนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ นั่นที่เรามองเห็นจะเป็นเรือนเพาะไก่นะคะ อันนี้จะเป็นไก่แฟนตาซีค่ะ ซึ่งราคาดีมากๆเลยนะคะ เจ้าของก็มีไอเดียมากๆนะคะ ในการนำไก่แฟนตาซีมาขายนะคะ จะได้ราคาดีค่ะ เนี่ยค่ะ ด้านล่างจะเป็นน้ำนะคะ เป็นน้ำซึ่งการทำที่ดินแปลงนี้จะเป็นลักษณะขุดโคกหนองนาค่ะ และนี่ก็เป็นเรือนแพะค่ะ ได้เลี้ยงแพะเป็นแพะแฟนตาซีเหมือนกันนะคะ ตัวหนึ่งก็ประมาณ 2-3 หมื่นค่ะ นี่ค่ะเรือนแพะนะคะ โคกหนองนามีไว้ล้อมรอบโครงการเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ที่ดินแปลงนี้จะทำล้อมรั้วรอบขอบชิดมากๆนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบบ้านแนวสวนเกษตรนะคะ สามารถมาต่อยอดได้เลยนะคะ เพราะว่าทางเจ้าของได้ทำรั้วรอบทั้ง แปลงเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีบ้านแล้วก็มีเรือนเพาะชำนะคะเรือโรงจอดรถต่างๆมากมายนะคะ แล้วก็พืชเศรษฐกิจอย่างเช่น ต้นสักทองนะคะ ต้นยางนานะคะ มีมากมายนะคะ สนใจที่ดินแปลงนี้ทักติ๋มมาค่ะ สวัสดีค่ะ